เดี๋ยวลองลอง
ดิกเนาะ สบายดี สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาอยู่ในช่อง
สวัสดีครับ TamUbon คนสีเกดให้น้องรัฐถือของนะครับเพราะว่าเขาเขาถือของเนาะ
อ่า ว่า
นี่เป็น
ไปบ้านพี่น้องมื้อนี้คือคืนนี้เพราะว่าฝนตกพี่น้อง
คืนฝนตก
อ่า อ่า อันนี้เพิ่นเทศเลยเนาะ
ก็ไปโหลดมาห่วมบุญรวมยังนั่นแหละ
ใช้ข้างหลังคือหยัง
ก็คือ ข้างหลังนี่จะเป็นถือเครื่องที่เขาเฮ็ดใน
เศร้า
ไปเบิ่งเออไปเบิ่งในช่องคำแสงพี่น้อง
เออ
ก็คือพี่ๆเพิ่นพามาเฮ็ดบุญเนาะ
ยางเลยบ่เฮา
อย่างเลย อยากเลย พี่ๆเพิ่นพามาเฮ็ดบุญอยู่วัดอิหยังเกาะ
วัดอะไร วัดโพนเมือง
วัดโพนเมืองอยู่อำเภอ
แม่น
อำเภออิหยัง
อำเภอสำโรงบอก
บ่ค่อยรู้นะ ปิดปิดแมสก่อน
อำเภอสำโรง
อ่า
จังหวัดอุบล
ในไสล่ะเต็นท์ เต็นท์เฮาอยู่ ในไส
แคบ แคบไปไสเหรอ
นี่แหละรถปิดแคบ อ่า
อัน
ต้องรอต้องรอก่อน เออใช่
อันนี้ก็เป็นของ
อันนี้ก็คือ รถเป็นรถพี่แทบเนาะเป็นของพี่แทบ น่าจะกางเต็นท์อยู่นี่วะ
ฮะ
น่าจะกางเต็นท์อยู่นี่วะ
เออแม่นเห็นบอกคุณเขาเห็นโรงทานกันแซวๆเลย
อ่าอันนี้อู้ เป็นตะมวนพี่น้อง
ของเยอะมาก
คนหลายครับคนหลาย
เพื่อยังไม่อยู่ไทยหรอไหม สิไปแต่วัดนี่แหละบ่ไปไสดอก
แต่ละมื้อเนี่ยมา มางานแบบนี้เนี่ยก็โอ้ย
อ่า
สุดยอด <laughs> มื้อนี้แปลว่า ถือถุงมาเรียบร้อยเลยพี่น้องสีเมาสีเมาของกับเมื่อเล่า
แม่น อืม <laughs> ถ้าเอาของแบบเอาของมาย่ายแล้วก็แลกเปลี่ยนกันรสชาติเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่ามีหลายหลายคนเฮ็ดเฮ็ดบ่คือกันเนาะ
แม่น
อ่า
หลายคนหลาย
ถือเมื่อแล้ว <laughs> อ่า
แล้วแต่เออแล้วแต่ไผสิเอาหยังมา
แม่นแต่ว่าน้องรัฐนี่สิมาอยู่นี่สิเอากระสอบมาได้
แม่นบ่เอารถมาขนเอาแล้วเด้
แม่นแม่น
คนหลายครับทุกคน
คนหลายคนหลาย
อ่า
แมน
ขนาดฝนตกเนาะขนาดฝนตกคนยังมาบานนี่
เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้อง ยาวๆเลยอ่ะ นี
ไป่
ป้า
ออก
สุดขาว
มาสี่คนไทยสองลาวสองครับ
แหมฟัง
พาน้องๆมาเอ่อเมืองงานร่วมบุญน้ำกันเนาะเขาก็ได้มาเฮ็ดเฮ็ดให้ของมาเฮ็ดสังฆทานเฮ็ดเฮ็ดโรงทานครับ
เห็นสาวปีใหม่อยู่หัน
อ่า
เห็นอยู่บ่
เห็นหรอ
มาแล้ว
ปีใหม่
สวัสดีครับ
เห็นเห็นเต้นแล้ววันนี้
สวัสดีครับ เห็นหรอเห็นหรอ
อันนี้ช่องพี่ตามนะครับ
มามาอัน
อ๋ออ่านมานอกสวัสดีครับ
คำแสงเขา
แอนครับ
ไปน้องรับยางก่อนเนาะ
เดี๋ยวกะอ่าไป
เปิดเปิดไปเลย
ไปโลด
โอ้ตะกล้องมาเนี่ย
แมนอันนี้กันกันกันฝนไหนตัว
กันน้ำเขา
เอายางก่อนเอาก่อนเอา
เออกันน้ำเขา
บ่บ่แม่นกันน้ำออก
กันน้ำออก
เดี๋ยวให้น้องยางก่อน
เพิ่นหลุดกันน้ำออกแม่นบ่น่ะ
เออ
ไปค่ะ อ่า เขาก็คือสิแปลกๆแน่แหละพี่น้องเพราะว่าเขาใช้
เดี๋ยวบอก
ผ้าถุงมาเขาก็คือสิพูดแล้วว่าเขาเป็นคนลาวนะ
หัวกันบอกที่กันเหลือ
ฮะ
เอาคนมานำ
เอ๊ะ มาพร้อมผลพี่น้องอ่ะยังเรียบ อ่า
ยางไปเลยยางไปก่อนที่ละโตนั่นยางไปก่อน โตนั่นยางไปก่อนเขาบูฟูเออ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ไป มาแล้วนี่ สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องปีใหม่
อ๋อปีใหม่เมืองไทยนะคะ
ปีใหม่เมืองไทย
อันลบไฟก่อนหมดสองคนลบไฟก่อน
อ่ะ ขออนุญาต เปียกไปเลย นี่พี่น้อง
โอ้ครับ
ข้างหลังบอก
โอ้แจก
อ่า อันนี้ก็คือเข้ามาแจกโอ้ยแจกแล้ว นี่ก็คืออันนั้นเนาะฟังไทยเนาะเขาจะประมาณนี้พี่น้อง เฮ็ดบุญเฮ็ดศีล
แปลกแปลกคือกันเนาะ
โอเค
ไปยืนแจกนะ
อ่า
อันนี้ก็ได้ทำการแจกแล้วครับ เอาเลยครับผมไปน้องเขาไปแจกไปได้เห็นนะเทือ โอ้คนหลายแห่งครับทุกคน นี่แหละครับห่วมบุญห่วมแซวนำกันครับ ไอ้งูไปเลยงูไป ไอ้ปีใหม่นี่แกแจกก่อนแกแจกเลยเนี่ย แจกแล้วก็ไปกดติดตาม YouTube ด้วยเด้อครับทุกคน <laughs> ฝากส่อง YouTube นำแน่ เอาอีกเอาอีกเอาให้อีกเออ ฟังเรื่องนี้ก็จะเป็นตำบักฮุงออกส่องนะครับออกส่องในนี่ออกส่อง YouTube ครับโอ้เป็นตาเสียบคากหลายครับวันนี้
ขายดีมากเลยค่ะ
ขายดีมากเลยครับ
แปลกแปลกแปลกคือกันเนาะ
ดูนะ กัน ดูนะ ยังอยู่
อันนี้อ่ะ
ไอ้ทีมงาน บาวสูงมาน้อยนี่นะแหมทีมงานเดียวกันครับ โอ้ยของเราหมดแล้ว ของเราหมดแล้วขายดีมากหมดแล้ว
อ้าวพี่น้อง เบิดแล้วเบิดแล้ว
นี่นี่ใส่
ผมคิดว่าสิเบิดไว้ปานนี้พี่น้อง บ่ได้พอหานะพี่ เห็นเห็น
เท่ากับแจกซอยไอ้น้องแทบต่อครับของครอบครัวน้องแทบจะกันสิเป็นแนวนี้โดเนาะ
ย่างกะย่าง
ยางว่า
อันนี้อันนี้คือยังนี่ ย่างบ่
เดี๋ยวจะว่ายังปีใหม่มาเป็นมือกล้อง สวัสดีครับ <laughs> ครับ เอาเอาหมูเจ้าเฮ็ดเอา
เอาเจ้าก็ย่างไป
ให้ให้น้องรับมาทำแสงเอาเอากล้องกันมา
เอาเอาให้น้อง
ไปอันนั้น
เอาไปอันเดียวลมไปอันเดียว
อืม
อ้อ จังน้อยก็ที่เฮาเลยเนาะซั่นเนาะ
เออไปแจกไปเลย เอาสีใดอ๋อ ได้ค่ะเรียกได้ จริงๆเราตั้งกล้องก็ได้นะ เนาะ นั่นแจกคนเลย เออ แม่นบ่ แม่น หนูกับว่ามันบ่มี
เราต้องเอาเอาได้อันนี้ไปใช้ได้เนาะ
แม่นเปลี่ยนบรรยากาศ
โอ้เป็นทางเขาก็มีเนาะ
อ๋อได้ได้ได้ค่ะ <laughs> สีอะไรคนรอ เออ เขาต้องโชว์สินค้าเฮา ทุกคน มันมีถุงติ ผู้บ่าวคือบ่เอาถุงมานำ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโรงทานของเมืองไทยเฮาเด้อค่ะ คนก็สิหลายแหน่ นี่ก็น้องลาดเพิ่นก็ซอยแจกของ
ไอ้ผัดหมี่เฮาขายดีเนาะครับเนาะแบบแจกหมดแล้วครับตอนนี้ก็เลยแจกซอยไอ้ครอบครัวของน้องแทบครับ ปะเดี๋ยวสิพาไอ้ น้องคำแสงไปย่างเมืองรอบๆบริเวณ วัดนี่แหละครับว่าเพิ่น ไอ้มีของมาโรงทานหลายบ่ แม่นเฮ็ดโรงทานได้หลาย พี่ต่อไปหาพี่ต่อ ไปหาพี่ต่อนำเนาะว่าพี่ต่ออยู่จุดใดเดี๋ยวไปเมืองพี่ต่อก่อนครับ นี่แหละครับนี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในวัดแม่น
คนหลายแห้งเนาะ คนหลายคนหลาย ขนาดฝนตกด้วยนี่
อืม
ขนาดฝนตกคนหลาย
โอ้ผู้คนหลายครับ
สาวเนาะ
แม่น ผู้สาวก็หลายผู้เฒ่าก็หลายผสมกันไปเด็กน้อยแฮงหลายครับนี่ ข้างในศาลานี่หลวงพ่อก็กำลังเขาเอิ้นหยังนะ
อะไรก่อน
จังหันบ่โอ้
จังเพ่น
จันเพนแม่นครับ เพิ่นก็เฮ็ดไอ้เต็นท์ไว้รอบๆศาลาเลยครับนี่ ตอนนี้ผมก็พาทุกคนย่างเข้ามาใน บริเวณที่เขาไอ้เฮ็ดเต็นท์ไว้แล้วครับ ก็เสียงดังเสียงบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยนำครับตอนนี้
ครับ ลูกหลานนะครับสำหรับลูกหลานนะครับพ่อแม่
โอ้พี่ต่อไปไสวะ
แม่ไงกับเพิ่นลูกเพิ่นหลานนำเด้อไม่เชื่อหลงกันนะครับไม่เชื่อหลงกัน้
โอ
นะครับเออไม่เชื่อหลงกัน
สวัสดีครับเป็นละครับเป็นละครับพี่ต่อพี่อาร์มน้องอาร์ม
เออ
<laughs> อันนี้ซ่อง TamUbon ครับ <laughs> เป็นยังไงความรู้สึก
อืม รู้สึกแบบว่าตอนนี้แบบ
แม่น โอ้ยข้ออ่อนข้อแห้งครับอยากกินไอติมเด้
ครับเป็นยังไงเนาะ อาจจะเรียบร้อยแล้วบ่
อยาก อยากกินไอติมน้องอาร์มน้องวุฒิเด้กับพี่ต่อ <laughs> ขอคนละซองได้มั้งหัน
มามารอมารออันไหม เดี๋ยวไปพากไปพากน้องรัด
ลูกหลานเด้อสิหลงกันเด้อนะครับเออลูกหลานสิหลงกันนะครับ
ไปเด้อสิเบิร์ดแล้วฝ่าเมื่อสิเมื่อละได้นี่
ก็เด้ออย่าแลนนะครับลงท่าเป็นท่านได้แจกดอกในช่วงนี้อย่าแลนอย่างเดินนะครับเอออย่างเดิน
เบิ่งน้องอาร์มกับน้องวุฒิเพิ่นกำลังตักไอติมแจกครับ
นะครับ พิธีการท่านพระอาจารย์วันแล้วทั้งเสร็จสิ้นนะครับรอสักครู่นะครับรอสักครู่ลงท่านนะครับ
ไปย่างอ้อมรอบนึงอีก ไปไปแล้ว
ฝนบ่เป็นอุปสรรคนะครับฝนบ่เป็นอุปสรรคนะครับเออฝนซ้ำนี่บ่ใช่ปัญหานะครับสำหรับโรงทาน
ตอนนี้เฮาก็นี่แหละครับชื่อหมู่บ้านณบ้านโพนเมือง
นะครับ เออ
อยู่อำเภอสำโรงครับ
ผมพอผมกับมวนด้วยกันนะครับพี่น้องมาหลายนะครับพี่น้องมาหลายนะครับเออ
คนก็หลายหลายเนาะ
ผู้ยืนผู้นั่งนั่นแหละแล้วสีนั่งเสาเนาะมันจืดมันซุ่มนะครับเออ ก็ดีใจน้ำนะครับดีใจน้ำ
เพิ่นก็ต่อแถวเป็นระเบียบครับนี่
สำหรับผู้ทำบุญนะครับต่อเติมบุญนะครับร่วมบุญทำทานนะครับจะยั่งนะครับบ่บ่ท่านใดเลยนะครับ
ต่อแถวรับอาหาร ขอทางหน่อยครับ
เรื่อยๆนะครับคณะกรรมการก็จดชื่อเขียนชื่อสิบบาทเก้าบาทร่วมร่วมกัน นะครับตอนนี้โก้นะครับทหารเป็นการงานเรื่องก็บุญเดือนกานั่นนะครับเป็นตัว
เฮาก็วนกลับมาเต็นท์เฮาคือเก่าครับตอนนี้ อู้นี่เมืองตำบักหุ่งแล้วครับเป็นตาแซ่บแน่ ส้มตำมะละกอภูเขาไฟนะโอ้ยแบบแซ่บครับเมืองสีสันก็เป็นตาแซ่บแล้ว เนี่ยเมืองไอ้แจกแจกตอนตำมาพ่อ แจกแจกหอดไอ้หอดบักหุ่งเนาะแจกหอดหน่วยมาตัวนี้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ นี่เป็นบรรยากาศในเต็นท์เฮาครับ <laughs> คนหลายมากเลยเนาะ โอ้ย
เจ้าคือได้หลายแท้นาง
ขนาดกินข้าวมาได้เลยครับทีมงานเฮาก็ยังหิวอยู่ ตำบักหุ่งไอ้เต้นข้างๆนะครับเพิ่นมาอีหยังนะส้มตำภูเขาไฟอยู่ไหน แม่นอยู่โอ้พ่นไฟพูดแบบแซ่บครับแม่น
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
ส้มส้มตำพ่นไฟครับเพิ่นมีแบบแบบแจกแบบตำแล้วก็แบบแบบแบบเป็นลูกด้วยนะ ก็ได้มานี่ไงนี่ไง แม่นแจกแบบเป็นหน่วย
เห็นแต่ขาปู
แม่นหน่วยใหญ่แฮงครับไผเนาะสิเป็นผู้โชคดีได้แบกกลับเมื่อนี่ล่ะ นี่ล่ะนี่ ไอ้ เต้นนี่กินเต้นนี่ตำเด้อครับนี่ตำบักหุ่งไอ้พ่นไฟมันแบบแซ่บครับ ทีมงานกำลังกินส้มตำ แม่สอนนี่ตัว ก็เฮาแจกแล้วแล้วก็สิพาได้พากันกลับแล้วครับเพราะว่าเฮาต้อง เฮาต้อง เฮาต้องกลับหน้าด้านนั่นนะ เอ้แซ่บว่าซั่น มักแต่ตำบักหุ่งนี่ล่ะแซ่บแฮงมันซิมเมือง ครับ
เบิดแล้วบ่โรงทาน ไปเบิ่งเขาหยวก
ยั่วล่ะ ทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้แจกของ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
ก็สิได้
ของเฮาอันพัดมีอัน บ่ได้พอห้านาที
บ่พอห้านาที แม่นบ่ได้พอห้านาทีครับก็ตอนนี้ก็ได้แจกซอยน้องแทบก็จะหมดแล้วครับแล้วก็สิพากัน
เอ้า แต่ว่าแบบ
กันกลับเนาะเฮาอยากอยู่ดนบ่เฮาก็อยากอยู่ดนอยู่แต่ว่า
เฮาบ่ค่อย แข่งกับเวลา
แม่นเนาะแข่งกับเวลาสิได้พาไปส่งน้องๆอยู่หน้าด่านพุ่นล่ะครับเดี๋ยวมันสิค่ำเนาะ
ครับผม
ก็สิก่อนสิไปก็เฮาก็สิพาน้องๆไปอีกหลายสถานที่ครับก็เลยสิขอ ให้จบคลิปเพียงส่ำนี้ครับคลิปนี้ครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ทีมงานของเรานำครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมทีมงานนำเด้อครับทุกคน
เป็นกำลังใจให้แน่ครับ
แมนลาแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ